ครับสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 9 เดือน 9 2564 ท่านผู้ชมนะฮะอาจจะเป็นวันดีๆก็ได้นะเพราะตัวเลขก้าวหน้าก้าวหลังเลยนะครับแต่ไม่ดีแน่ๆล่ะที่ส่วนลดต่างๆเนี่ยโอ้โหลดกันแบบมหาศาลเลยนะอาจจะต้องเสียตังค์กันเยอะแยะอีกท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมบางคนอาจจะบอกว่าฉันไม่เปิดโทรศัพท์เลยวันนี้ Lazada Shopee อะไรไม่เข้าเลยนะวันนี้เนี่ยลดกันหน่ำกลัวอดใจไม่ไหวเขาบอกอย่างนี้นะอ่ะเรามาดูจำนวนผู้ติดเชื้อท่านผู้ชมวันนี้ 16,031 คนนะฮะก็ขึ้นมาอีกแล้วจาก 13,000 14,000 มาเป็น 16,000 อีกแล้วท่านผู้ชมนะวันนี้เนี่ยนะหลังจากคลายล็อกเนี่ยนะเปิดร้านอาหารก็ดีเปิดห้างก็ดีนะจำนวนผู้ติดเชื้ออาจจะเพิ่มมากขึ้นนะตรงนี้ก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรมากมายท่านผู้ชมนะเราต้องเรียนรู้และอยู่กับมันให้ได้โควิด -19 เนี่ยนะครับนะเรามีจำนวนผู้ต้องขังเนี่ยนะครับที่ติดเชื้ออยู่ในเรือนจำเนี่ย631 คนและเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ตรงนี้นะครับ 16,000 กับ 22 คนก็อย่าไปตกใจนะอย่าไปหวั่นวิตกท่านผู้ชมยังไงเราก็ต้องทำมาหากินยังไงเราก็ต้องสู้เพราะฉะนั้นตัวเลขตรงนี้มันทำอะไรเราไม่ได้เราเคยไปมาแล้ว 20,000 กว่าเพราะฉะนั้น 16,000 อย่าไปกลัวครับขอให้สู้มีกำลังใจสู้ๆกันนะครับณวันนี้เนี่ยท่านผู้ชมเรามีผู้หายป่วยกลับบ้านเนี่ยหลังจากรักษาตัวในโรงพยาบาลแล้วเนี่ย 15,417 คนและก็เป็นผลตรวจ ATK เนี่ยที่เข้าข่ายการติดเชื้อเนี่ยนะครับ 1,904 คนท่านผู้ชมก็รวมคร่าวๆเนี่ยนะฮะประมาณสักหมื่นเกือบ 18,000 แต่จำนวนผู้หายป่วยวันนี้ 15,000 กว่าๆนะอาจจะติดลบเรื่องเตียงไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะฮะเพราะก่อนหน้านี้เราก็มีผู้หายป่วยเยอะอยู่นะหากลบกันเนี่ยประมาณสักหลายหมื่นนะประมาณ 20,000 ได้ท่านผู้ชมณขณะนี้นะครับการรักษาตัวผู้ป่วยโควิด -19 เนี่ยนะครับมีอยู่ประมาณสัก 143,038 คนนะที่น่าห่วงจริงๆคือตัวเลขของผู้ป่วยอาการหนัก 4,364 คนและเป็นผู้ป่วยที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ย940 คนนะยังไงก็ขอให้หายไวๆนะครับกลับบ้านกลับช่องกันนะฮะลูกหลานรออยู่พูดอย่างนี้แล้วกันนะครับเรามีจำนวนผู้เสียชีวิตณวันนี้220 คนนะครับและเป็นผู้เสียชีวิตสะสมเนี่ยนะครับ 13,731 คนก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะฮะเร็วๆนี้นะครับลูกๆหลานๆเราเนี่ยอาจจะได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ท่านผู้ชมนะสำหรับเด็กนะตั้งแต่ 12 ปีถึง 18 ปีขึ้นไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเขาบอกว่าต้องไปปรึกษาหมอก่อนนะต้องให้อยู่ในดุลยพินิจของคุณหมอเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่อย่าละเลยตรงนี้นะครับไม่ใช่เห็นไฟเซอร์ปุ๊บจะเอาลูกไปฉีดเลยไม่ได้นะไปถามหมอก่อนดีกว่านะมันไม่คุ้มกันนะฮะกับผลที่มันจะเกิดขึ้นเพราะว่าลูกเราคือดั่งแก้วตาดั่งดวงใจท่านผู้ชมนะฮะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะวันนี้ก็สวมแมส2ชั้นล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างแล้วก็อยู่ที่ห้องอับหรือห้องประชุมสถานที่ทำงานอากาศปิดอะไรทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยท่านผู้ชมเปิดอากาศระบายหน่อยทุก1ชั่วโมงนะฮะเพื่อปลอดเชื้อปลอดภัยครับขอบคุณครับ